ไฟไหม้เลยนะ ไหนไปเรียกตะพรเร็ว
หนูก็เห็นแล้วไวเลยลูกก็เป็นชีวิตเราเราก็อยากให้คน
ทีมงานสว่างกู้ภัยกำลังมาครับ
ผมดับใช้แก๊สหมดไปสี่ถังแล้วยังเอาไม่อยู่อยู่ นี่ครับ แก๊สหมดสี่ถังยังเอาไม่อยู่ครับ
โอ้ยไม่เคยเห็นเจอต่อหน้าจะ